ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาชม วิธีการเฮ็ดรำบ่มน้ำหมักลูกยอของผม ที่ผมใส่ตกหน้าดินประจำเนาะครับ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น น้ำหมักผลไม้รวมนะครับ ผมจะใส่อยู่ที่3กล่องนะครับ คงจะบ่ต้องบอกยี่ห้อแล้วมั้งครับ เพราะเพิ่นก็บ่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมก็เบิ่งเอารถนะครับ ผมจะใส่อยู่ที่3กล่องนะครับ เทลงในภาชนะเลยนะครับผม บ่ได้เทผสมห้ำนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับท่านใด จะเทผสมห้ำเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ มันจะบ่มีสูตรตายตัวนะครับ การทำเหยื่อบ่มีสูตรตายตัวนะครับผมเฮ็ดแบบใดก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมใส่ แล้วก็เฮ็ดอยู่ตลอดก็คือเฮ็ดแบบนี้แหล้วเนาะครับ ใส่3กล่องให้แล้วตามด้วย หัวเชื้อน้ำหมักลูกยอนะครับ ที่ลงผสมน้ำแบบนี้แล้วครับ แล้วก็คลุกเข้า น้ำสองตัวนี้ให้มันเข้ากันดีนะครับผม พอจะเข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับ เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาผสมรำนะครับ โดยการที่ใส่เยี่ยมโลนะครับถุงหนึ่งเป็นเยี่ยมโลนะครับเยี่ยมโลไข่ หรือจะเป็นลำโยเยี่ยมโลแบบใดก็ได้นะครับ บ่ได้เลือกยี่ห้อบ่ได้เลือก ว่าเป็นเยี่ยมโลอันใดนะครับใส่ได้หมดทุกอันนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยครับแล้วแต่เราจะหาได้ในท้องถิ่นเรานะครับ ก็ตามด้วยผมจะใส่เป็นไฮเกรดนะครับถุงนี้จะน่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ผมจะใส่หมดเลยนะครับผม ครึ่งกิโลนะครับ พอถ้าใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ คลุกเคล้าทั้งหมดให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีนะครับ แล้ว คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็จะค่อยเทน้ำหมักเมื่อกี้นะครับผม ลงในเหยื่อนะครับผมจะเทสาวเดียวแล้วนะครับผมจะบ่ลีลาคืออย่างคนอื่นนะครับที่จะต้องมาผสมทีละนิดทีละน้อยนะครับ ผมเป็นคนใจร้อนแรงนะผมก็เทลงสาวเดียวแล้วครับเทลงทีเดียวแล้วเลย นะครับผม แต่ว่าในการที่เราจะผมจะใช้วิธีการคลึงเหยื่อนะครับโดยการใส่ฝ่ามือนะครับคลึง ผมจะบ่นวดหรือจะบ่บีบนะครับ ผมจะใช้หลักการคลึงเอานะครับ ตามภาพเลยนะครับผม เอาจนว่า มันเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ใส่ถุง มัดปากไล่อากาศออกให้ดีนะครับมัดปากให้แน่น แล้วก็บ่มไว้จะ7 มื้อนะครับถึงจะเอาออกมาผสมกับขนมปังที่เราเฮ็ดไว้คลิปแรกนะครับ ในอากาศ2 ต่อ 1 ห้ำกิโลหนึ่งขนมปัง2 กิโลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ